คุณยอมจ่ายแพงกว่า 10 เท่า เพื่อสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับเลยจริง ๆ หรือเปล่าลองนึกภาพตามนะครับ เวลาคุณเดินไปที่ชั้นวางน้ำในซูเปอร์มาร์เก็ต สายตาคุณจะกวาดไปที่ขวดน้ำแร่แพงๆที่มีฉลากสวยหรูและมีคำว่า แร่ธาตุหรือภูเขาไฟ อยู่ข้างขวด คุณก็คิดในใจว่าเอาล่ะ ขวดนี้แหละที่ต้องดีต่อสุขภาพมากกว่าแน่นอน แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือคุณกำลังจ่ายเงินไปกับความรู้สึกดีไม่ใช่ แร่ธาตุที่มีในสำคัญก่อนจะเทเงินทิ้ง คุณรู้ไหมว่าแร่ธาตุสำคัญจริง ๆ ที่ร่างกายต้องการมัน ไม่ได้มาจากน้ำที่คุณดื่มมอ ยูและแร่ธาตุที่เหลืออยู่อาจเป็นแค่ โซเดียม ที่คุณไม่ต้องการ น้ำแร่แต่ละยี่ห้อมีปริมาณแร่ธาตุต่างกันอย่างมหาศาลและ 90%ของขวดน้ำแร่ที่คุณเห็นมีปริมาณแร่ธาตุน้อยเกินไปจนไม่เกิดผลต่อโภชนาการ ลองคิดดูนะร่างกายเราต้องการแคลเซียมประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน แต่น้ำแร่พรีเมียมบางขวดมีแคลเซียมแค่ 20 มิลลิกรัมเท่านั้น เท่ากับคุณต้องดื่มน้ำขวดนั้น 50 ขวดถึงจะพอ นี่คือการตลาดที่เล่นกับความเชื่อของเราว่า แพงกว่าคือดีกว่า ทั้งที่จริงแร่ธาตุหลักเราต้องได้รับจากอาหารเช่นผักใบเขียวหรือนมต่างหากแล้วถ้า น้ำแร่ ที่คุณคิดว่าดีกว่ากลับกลายเป็นแค่ น้ำเป ล่าธรรมดา ที่มีแค่ แคลเซียม กับโซเดียม สูงกว่าเล็กน้อยจนไม่จำเป็นล่ะ คุณจะยังเลือกมันอยู่ไหม ความจริงคือคุณกำลังเสี่ยงที่จะได้ เกลือ มากกว่า ประโยชน์ แล้วเราควรเลือกอะไร เรามาดูกันแบบง่ายๆ 1. น้ำเปล่าบริสุทธิ์ RO Distilled นี่คือแชมป์ของการให้ความชุ่มชื้น เพราะมันสะอาดที่สุดไม่มีอะไรเจือปนเลย มันทำงานเหมือน รถขนส่ง ที่นำสารอาหารเข้าเซลล์และขนของเสียออกไปอย่างมีประสิทธิภาพ 2. น้ำแร่ เหมาะสำหรับ 2 กลุ่มเท่านั้นคือ A คนที่ออกกำลังกายหนักเสียเหงื่อเยอะมาก B คนที่มีข้อจำกัดทางอาหารที่ต้องการเสริมแร่ธาตุเล็กน้อย หลักการคือ น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำที่สะอาดและคุณดื่มเพียงพอไม่ใช่น้ำที่โฆษณาดีที่สุด มาฝึกเป็นนักอ่านฉลากกันครับ Actionable Step ครั้งหน้าพลิกดูขวดน้ำ มองหาค่า TDS Total Dissolved Solids มันคือตัววัดปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายอยู่ในน้ำ ยิ่งค่านี้ต่ำน้ำยิ่งบริสุทธิ์ โดยเฉพาะพวกน้ำ RO จะมีค่า TDS ต่ำมาก แต่ถ้าเป็นน้ำแร่ให้ดูที่ค่าโซเดียมและแมกนีเซียม ถ้าโซเดียมสูงเกินไปสำหรับผู้ที่ต้องคุมความดัน ก็ไม่คุ้มที่จะซื้อเลยครับ อย่าเชื่อแค่ภาพภูเขาไฟข้างขวด แต่จงเชื่อตัวเลขที่คุณอ่านได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่มันคือวินัยทางการเงิน ถ้าคุณเปลี่ยนจากการซื้อน้ำแร่ราคา 25 บาทต่อขวดมาเป็นน้ำเปล่าสะอาดราคา 8 บาท คุณจะประหยัดเงินได้ประมาณ 500 บาทต่อเดือนหรือ 6,000 บาทต่อปี เงินก้อนนี้เอาไปลงทุนซื้ออาหารสดที่มีแร่ธาตุจริง ๆ ได้อย่างเต็มที่การเลือกน้ำที่ฉลาด จึงไม่ใช่แค่สุขภาพดี แต่คือการบริหารเงินที่ดีด้วยอย่าจ่ายแพงเพื่อ รู้สึกดี แต่จงจ่ายเพื่อผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ น้ำเปล่าบริสุทธิ์คือเพื่อนที่ดีที่สุดในการให้ความชุ่มชื้นและอาหารคือแหล่งแร่ธาตุที่แท้จริง จงใช้ความรู้ในวันนี้เพื่อเอาชนะการตลาดที่กำลังพยายามหลอกเงินใน นกกระเป๋าคุณครั้งหน้าเมื่อคุณหยิบขวดน้ำแร่ราคาแพงขึ้นมาลองถามตัวเองดูนะครับ คุณกำลังดื่ม แร่ธาตุหรือความเชื่อที่โฆษณาบอกคุณอยู่ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณฉุกคิดได้อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่ยังจ่ายแพงกับความเชื่อ เหล่านี้กดติดตามคลิปยาวเพื่อรับความรู้ที่คุ้มค่ากว่าราคาแพงครับ